สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนดูนะครับเหรียญหัวกะโหลกนะครับวัดดอนนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 นะครับนะสร้างโดยหลวงพ่อกึ๋นนะครับนะหรือเรียกอีกชื่อว่าพระครูกัลยาวิสูตรนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะก็มีเกจินะครับร่วมปลุกเสกหลายองค์นะครับอาทิเช่นนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อเต๋วัดคงทองพ่อค้าวัดสวนขันหลวงพ่อลีวัดอโศการามและหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองด้วยนะครับนะเหรียญกะโหลกวัดดอนเราต้องบอกก่อนว่ามีแยกหลายบล็อกนะครับโดยอันดับแรกเวลาเราแยกนะครับนะดูที่หูเหรียญก่อนนะครับนะ นี่ครับลักษณะนะครับหูเหรียญถ้าเป็นแบบนี้ในคลิปนะครับเขาเรียกว่าบล็อกหูเหลี่ยมนะครับลักษณะจะเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะเห็นไหมครับแบบหูกลมก็มีนะครับจากนั้นครับเวลาเรา ดูด้านหน้าเหรียญนะครับจะมีลักษณะเส้นวงเดือนนะครับตรงบริเวณตามตัวหนังสือ นี่ครับเราจะเห็นลักษณะเป็นนะครับเส้นวงเดือนนะครับตามตัวหนังสือ อีกองค์หนึ่งก็มีนะตรงนี้ครับนี่ครับช่วงตรงนี้จะมีเส้นวงเดือนตามร่องตัวหนังสือครับ นะครับนะนี่ครับ นะครับนะจากนั้นครับให้เราสังเกตดีๆครับตรงปลายตัวอุนี้จะมีเส้นแตกครับนี่ครับ เส้นแตกตรงปลายตัวอุนี่ครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะเส้นแตกคมๆครับ นี่นะโรงเรียนนี้ก็มีครับนี่เห็นไหมครับเทียบกันเลยนะ2เหรียญนี่ครับส่องดูความคมชัดของเส้นแตกนะครับนะเวลาเราพลิกนะครับด้านหลังมานะครับนะทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ คันนานะครับนะนี่ครับคันนาก็คือนะครับเป็นร่องนะครับตรงบริเวณใต้หูเหรียญนะครับนะแล้วจะมีลักษณะรอยปลิ้นของหูเหรียญเล็กๆน้อยๆครับนี่ครับรอยปลิ้นนะครับคือรอยเจาะของหูเหรียญนะครับนะนี่เห็นไหมครับเวลาเราดูนะครับนะเหรียญนี้นะครับด้านหลังเราสังเกตตรงกลางยันดีๆจะมีเหมือนเส้นเกินนะครับตรงบริเวณ นะครับเส้นวงกลมทั้งสองเส้นนี้ครับตรงกลางเลยจะมีเส้นเกินมานิดนึงครับ เราจะเห็นเป็นเส้นคมๆครับเหรียญนี้ก็มีนะครับนะนี่ครับตรงกลางนี่ผิวกากด้านหลังเหรียญนะครับเป็นธรรมชาตินะอย่าไปตกใจนะครับนี่ครับนะครับบล็อกนี้ก็อาจจะเป็นบล็อกที่นะครับปั๊มมาหลายรอบนะครับจนขึ้น นะครับนะจนขึ้นสนิมครับพวกนี้ครับเนี่ยเป็นก้อนกากคมๆครับ เห็นไหมครับนะลักษณะเป็นผดๆๆๆๆนะครับนะ นี่ครับไม่ต้องตกใจจุดสุดท้ายที่ผมจะมาบอก FC ครับจุดจ่ายตังค์เลย นะครับนะเวลาเราหยิบพลิกเหรียญมาครับ เราจะเห็นร่องตัดจะเป็นตัดแบบนะครับฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาดไป เห็นไหมครับตัดมาฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาดไปครับนะครับจะตัดไม่สุดขอบเหรียญเห็นไหมครับตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดครับ นะครับให้ดูทั้งซ้ายและขวาเหรียญเลยนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ นะครับเราสังเกตตัดมาครึ่งเดียวแล้วฉีกขาดไปจะตัดไม่สุดขอบนะครับนะใครมีสวยๆอันหนึ่งก็นะครับอยู่ประมาณนะครับประมาณ 5-7,000 บาทนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับนะใครมีผมยินดีรับเช่าครับนะครับวันนี้เอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก 160 เมตร จะเจอร้าน PA Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี 21 สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง